สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายสิเฮ็ดหลายเมนูจ้ะ ทั้งเมนูอันอีสานลาวๆของเฮานำ แล้วก็เมนูฝรั่งจ้ะ นั่นยายปอกมันฝรั่งไว้แล้วจ้ะ ยายสิผัดกับเนย ใส่เครื่องนิดๆหน่อยๆจ้ะ ให้เพิ่นกินกับอันไส้กรอกทอดจ้ะ ฝรั่ง แล้วก็เฮ็ดซอสให้เพิ่น เอามาเบิ่งกันว่ายายสิเฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้ แล้วก็อันของยายตัวนี้นะ ยายสิเฮ็ดอันดองอันซอสซีอิ๊วจ้ะ แซลมอน อันสี่ชิ้นนี่ยายซื้อมาเมื่อวานนี่ ยายสิอันหมกหม้อจ้ะ หมกหม้อปลาแซลมอน ยายซื้อผักชีลาวมาแล้วนี่จ้ะ หอยนี่ยายก็สิคั่วเฮ็ดให้สุกแหละพี่น้อง ใส่กระทะน้ำๆแล้วก็สิตำแตงจ้ะ กินผู้เดียวมื้อนี้ เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นได้พี่น้องแต่สิเฮ็ดอาหารฝรั่งให้เพิ่นก่อนจ้ะ ยายสิหั่นมันฝรั่ง ที่มันก็แคบแคบเนาะพี่น้องจ้าเว้ากันบ่ได้ล่ะแนวนี้เดี๋ยวสิตั้งกล้องอีก นั่นยายสิล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเฮ็ดง่ายๆคั่วให้มันสุกจ้ะพี่น้องเฮ็ดอาหารฝรั่งวันนี้มีแต่ลูกชายสามคนอยู่บ้านจ้ะ สามีไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานแล้ว หลังจากหยุด2 อาทิตย์กว่าสามีเด็กน้อยนี่สิเป็นวันจันทร์หน้าจ้ะแล้วก็ไปเรียนอีกจักประมาณ3 อาทิตย์เด้อพี่น้อง แล้วก็หยุดอีกแล้วจ้ะ Sportferien เพิ่นเอิ้นนะอยู่นี่ Sportferien ยายสิได้ไปบ่ปีนี้เล่นสกีนำพวกเพิ่นบ่ได้ยายบ่ได้เล่นดอกจ้ะก็มีแต่ลูกชายกับสามีเล่นสกียายก็สิมีรองเท้าย่างที่เป็นน้ำหนามอะพี่น้องย่างเล่นจ้ะย่างถ่ายวิดีโอโน่นนี่นั่นนั่งร้านอาหาร กินร้านอาหารจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยหม้องใดก็อยู่หม้องใดก็มีความสุขจ้ะว่าแต่อยู่กับครอบครัวเนาะ แล้วแล้ว แล้วยายก็จะเอาเนยลง เอาเกลือ เอาพริกไทยลงจ้ะ แล้วก็เอาผง อัน ใส่ไก่น่ะจ้ะสำเร็จของเพิ่นของฝรั่งน่ะจ้ะโรยจักหน่อย เพิ่นก็จะกรอบๆทั้งนอกนุ่มในจ้ะ แล้วก็สิเฮ็ดให้เพิ่นกินนำซอสแต่ยายบ่ใส่หอมใส่หยังดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่มัก เอา ถ้าเบิ่งกันพี่น้อง เนี่ยยายเอาเนยลงไปแล้วจ้ะ แล้วยายก็สิใส่แค่นี้ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ผง ใส่แฮมเบอร์เกอร์หมักเนื้อหน่อยหนึ่งเกลือ แล้วก็พริกไทยแค่นี้ล่ะจ้ะแล้วยายก็สิเฮ็ดซอส แล้วก็สิทอดไส้กรอกให้เพิ่นจ้ะ แค่นี้ล่ะอาหารฝรั่งมื้อนี้ ยายก็สิแกงอ่อม แซลมอน ตำแตง อันนึ่งหอยอะล่ะจ้ะ แต่ยายจะบ่ได้ไปเอาหม้อนึ่ง มานึ่งจ้ะยายสิเฮ็ดใส่กระทะ กินผู้เดียวแซ่บๆ นี่จ้ะ เนยเพิ่นละลายอยู่ข้างล่าง ข้าวดีดแล้วพี่น้อง ข้าวเย็นยายก็ยังอยู่จ้ะ แต่ยายหุงเทื่อเดียวกินแลงเลย ยายจะกินข้าวสองเวลาจ้ะ คันมีแดดก็สิย่างพี่น้อง ย่างออกกำลังกายหลังจากกินข้าวแล้ว ยายบ่ใส่หลายดอกจ้ะตัวนี้มันสิเค็มออกเค็มๆ เอาน้ำตาลมาตัดจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นมีซอสอยู่จ้ะเกลือหน่อยนึง พริกไทย แบบสิเด็กน้อยมากค่ะ อันนี้น้ำตาล ใส่ตัดรสจักหน่อยจ้ะ เพิ่นก็เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็จะกรอบนอกนุ่มในจ้ะ เอาเดี๋ยวมันเหลืองๆค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิคลิปยาวจ้ะ อันได้ที่แล้วพี่น้อง แค่นี้ล่ะจ้าแล้วยายก็จะเฮ็ดไส้กรอก ทอดไส้กรอกแล้วก็สิเฮ็ดซอสให้เพิ่นจ้ะ มันใกล้สิเที่ยงแล้ว นี่จ้าไส้กรอก ทอดให้เพิ่นไส้กรอกหมูพี่น้องอุ้ยลูกแม่ร่วงเลย กรอบเนี่ยหอยแฮม ใส่ ไขมันแหน่จักหน่อย เนี่ยจ้ะแซลมอนยายก็เอาหนังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ คัน ไอ้อ่อมจั่งซี้แซลมอน ยายสิบ่ใส่หนังจ้ะนี่ยายสิเก็บไว้บัดนี้ เอาไว้ทอดๆกินกับตำบักหุ่งจ้ะ เก็บไว้เอาไปแช่แข็งไว้จ้ะ เวลาเราอยากกินสะสมได้หลายๆเราก็ ล้างผักแล้วพี่น้องเดี๋ยวยายสิ อันนี้ก่อน ยายสิหั่นผักลง ใส่หม้อแซลมอนจ้ะแล้วก็สิปรุงรสคนให้เข้ากันแล้วก็สิหมกหม้อเลยจ้ะ ง่ายๆจ้ะพี่น้อง ไส้กรอกเสร็จแล้วพี่น้อง ถามลูกชายแล้วเพิ่นบ่เอาซอสจ้ะเพิ่นสิกินกับซอสมะเขือเทศกับซอสพริกพ่อเพิ่นจ้ะ เอา อาหารลูกเสร็จแล้วจ้ะเหลือแต่ของยายละบัดนี้ ยายใส่ตะไคร้นำจ้ะไปเอาตะไคร้สดหลังบ้านมา นี่จ้าปลาแซลมอน ดองอันซอสเกาหลีจ้ะยายเฮ็ดเองยายเฮ็ดซอสไว้ใส่ขวดไว้จ้ะเวลานั้นยายก็มาเทใส่ ใส่กระเทียมใส่อันนั้น ยายสิไปซื้อสาหร่ายมากินนำจ้ะ ปรุงแล้วก็กะเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง หมกหม้อปลาแซลมอนจ้ะ นี่จ้า เฮ็ดหอยเฮา หอยเพิ่นก็มีน้ำแหละพี่น้องเราบ่ต้องใส่ หมกหม้อ ปลาแซลมอนยาย ต้องลดไฟล่ะพี่น้อง ต้องลดไฟลง อ้าวยายสิตำบักอันแตงก่อนจ้าบัดนี้ นี่จ้า เฮ็ดง่ายๆกินเองจ้ะสไตล์บ้านๆ คนอาศัยต่างประเทศเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิไปได้รู้ ว่าสิได้มาอยู่ไกลปานนี้ หั้นเป็นคนมักอาหารอีสานเป็นอาหารไทยเรานำอะจ้ะ แต่อาหารไทยคัน สิใช้อันอิหยัง ยายจะบ่เฮ็ด ชิ้นน้อยนะจ๊ะ ยายจะเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ ลงไปเลย เพราะว่าเพิ่นมีน้ำหลายบักแตง อันของฝรั่งพี่น้อง เฮ็ดโคโลคีรีลงไปเลย กินง่ายๆ น้ำมันหลาย น้ำมัน ต้องใส่ถ้วยซุปนะพี่น้อง เวลาเราตำตำ เนี่ย เอายายสับจะเข้ากันจ้ะ จ้ะน้ำปลาร้ากะเอาพี่น้อง ฮึบ อย่าฟ้าวใส่น้ำปลา ใส่บักนาวลงไปเลย คือบ่ค่อยมีบักนาว เอาเบิ่งชิ้นนี้บ่มีบ่ มีนั่นบ่ มะเขือเทศยายเอาลงไปโลดเด้อจ้ะ ชมๆจักหน่อย บักหอยเพิ่นเสร็จแล้วจ้ะ นี่ ยั่วๆเบิ่งบัดนี้พี่น้องชิมมันก่อน โอ๊ยลืมน้ำตาลพี่น้อง โอ้ยลืมน้ำตาล น้ำตาลจ้ะ ผงนัวยายใส่ตั้งแต่ตำอันบักพริกแล้วพี่น้องยายมีแต่บักพริกแห้งมันตำยากยายก็เลยใส่ลงไป เสียวแขวจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ซิมเบิ่งบัดนี้ เพราะว่ายายบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้จ้ะ ใส่แต่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาก่อนพี่น้อง น้ำปลาบ่ได้ใส่ฮึบ ฮึบ ว่าได้แล้ว น้ำเพิ่นหลายบ่อยากยั่วโดนหรอกจ้ะ สากสาก ถ้วยซุปพี่น้อง ยายเอามาไว้แต่ใส่ตำแตง นี่ พี่น้องสิเสียวแข้ว โคโลเกเลก็กินแหละพี่น้อง แซ่บคือเก่า บ่ได้กินข้าวยากแล้วจ้ะนี่ กินแค่ส่ำนี้ก็พอแล้ว โอ้ย ตรงคักตรงแน่เลยตินี่กล้อง เอาพี่น้องป้องปายฝากกันแค่นี้ละจ้า มื้อนี้ Pad Thai in Swiss มาเฮ็ดกับข้าว ฝากพี่ต้อนน้องจ้ะ ยายก็สิกินข้าวเด้บาดนี้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า Pad Thai in Swiss แล้วยายให้เบิ่ง อันหมกหม้อปลาแซลมอน กับอันบักหอยแล้วแล้วจ้ะ นั่น นี่บักหอย หมกหม้อปลาแซลมอนสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ยายก็สิกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สวัสดีจ้า